ชื่อชั้นเกรดนักเตะดีกว่าทางเจ้าบ้านบอร์นมัธเห็นเห็น สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ อยู่กับนั่งข้างโค้ชพบกับผม ไอ้สลัดแม็กกี้คืนนี้เป็นการที่ฟุตบอลอังกฤษพรีเมียร์ลีกบอร์นมัธ เอฟ ซี อันดับ สิบห้า เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลจ่าฝูงอันดับหนึ่ง เวลาเที่ยงคืนครึ่ง ไปดูฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของแต่ละทีมกัน บอร์นมัธพวกเขายังเก็บชัยไม่ได้เลย แพ้ หนึ่ง เสมอไปถึง สี่ ส่วนอาร์เซนอลฟอร์มพวกเขากำลังร้อนแรงเลย เก็บชัยชนะไปได้หมดขุมกำลังใจนักเตะดี ชื่อชั้นเกรดนักเตะดีกว่าทางเจ้าบ้านบอร์นมัธเห็นเห็นมีทั้งเยอร์เคเลสบุกโยซาก้า ทอสซา โอเดนการ์ด ดีแคนไลท์พูดชื่อแค่นี้ก็มีแต่ตัวที่เทพทั้งนั้นฤดูกาลนี้บอกเลย พวกเขามีสิทธิ์ได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสูงมากครับ สถิติ head to head ของทั้งสองทีมที่เคยเจอกันจะเป็นทางอาร์เซนอลดีกว่าให้เห็นครับ พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ สี่ แพ้แค่ สอง ครั้งเอง ไอ้สลัดฟันธงอาร์เซนอลนอนมาจ่าฝูงยาวๆ